อุ๊ยตายกดชอบจังเลยอ่ะ สำหรับตัวบุ๋มเองนะคะ หลังจากทำ Thermage ไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็อีกวันรุ่งขึ้นเลยค่ะ รู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยมีความกระชับมากขึ้นนะคะ แล้วก็แก้มที่มันอุ้ยยุยอุ้ยยุยอะค่ะ ดูเหมือนมันเล็กลงอะค่ะ รู้สึกดีมากๆเลยกับการทำ Thermage เพราะว่าคุณหมอมือเบามากนะคะ แล้วก็ บุ๋มเองมีการแพ้ยาชา บุ๋มก็เลยไม่สามารถที่จะทาได้ ก็เลยกลายเป็นว่า เอ๊ะ ก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าที่คิด แล้วก็ที่สำคัญแรงของการทำ Thermage เนี่ย คุณหมอบอกก็ใกล้เคียง ใกล้เคียงกับแบบปกติที่ทายาชาเลยนะ แสดงว่าโอเค ก็แสดงว่าไม่ได้เจ็บมากมาย เป็นเครื่องรุ่นใหม่ที่ทาง Amarante เขามีนะคะ แล้วก็ใช้ในการดูแลผิวหน้าของเรา รู้สึก happy ค่ะ
คุณภาพสวยในแบบของเรา Amarante Clinic